โอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมมาเดี๋ยวคลิปนี้เราจะ ลงงานใหญ่ครับผมเป็นงานใหญ่นะครับ มาลุยกันเลยลงงานใหญ่ครับผม ที่เมืองสองนะครับ เมืองที่สองนะ ไม่ใช่เมืองสามนะ แล้วก็ไม่ใช่เมืองสี่ด้วยครับผม <laughs> หวยมาบอกเมืองสองซะงั้นโอ้โหนึกว่าจะอยู่เมืองสี่เอ้ยนึกว่าจะอยู่เมืองสี่ไม่ได้อยู่นะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นงานใหญ่เหมือนกันแต่ว่าเป็นงานหลักครับผม เราต้องมาเก็บครับผมเราต้องมาเก็บนะ ปึ๊บไฟ ปัง ปึ๊บโอเค ไฟ โอ้โห กว่าจะทำงานได้เนาะแมคโครเนี่ย ไปผมไปผมเดิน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  ปั๊บเรียบร้อย นู่นครับผมที่ขุด เราจะขุด ไปนะครับขุดไปเลยไม่ต้อง ไอ้นี่ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องตักใส่ดำ ก็จะขุด งานตัวนี้จะเป็นงานอะไรสักอย่างหนึ่งเลย ผมไม่รู้อ่ะ อันนี้ก็เป็นภารกิจที่ซื้อนะนี่รูปก็จะเป็นน่าจะเป็นสำนักงานอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะก็ทำไปครับผม นะครับ ไปตอนนี้ก็เดินรถไปที่ขุดนะครับผมเดินรถไปที่ขุด อ๋อไป ไฟที่ผมอัด ไฟหายเฉยแบบทุกคน โอ้โหอัดเกมไปเกมหนึ่งหายครับมันไม่บันทึกให้นะครับ โอ้ยเสียดายแท้ ไฟที่เอาแมคโครเทปูนโอ้โหไม่บันทึกให้เฉยอะไรวะ อะไรครับผมไม่เป็นไร โอ้ผมกำลังจะเปลี่ยนมุมมองไปเป็นมุมมองบุคคลไอ้มุมมองในรถ <laughs> ลืมไปว่ามันไม่มี แม่โอเคแล้วตักโยนฝั่งนี้เลยตรงนี้เป็นลานสเก็ตเก่านะแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้แล้วเขาก็ รื้อนะผมแล้วก็มาทำเป็นสำนักงานอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ โอเค เหมาะสำหรับการขุดโคกหนองนามากเลย <laughs> โอ้โห ขุดสะบ้อขุดสะบ้อคันไม้คันมือนะผม คันไม้คันมือ แหมโคกหนองนาเลยใช่ไหมนี่ ชื่อไม่เป็นไรผมเดี๋ยวเราเก็บภารกิจให้มันหมดก่อนเดี๋ยวค่อยไปขุดโคกหนองนา นะครับ ปั๊บ โอเคถอยถอยโอ้ย ถอยบ้าบออะไรถอยเดินมาฝั่งนี้เดี๋ยวก็ตกอีกหรอกอะไรวะ แล้วตรงนี้ก็วางกลวยทำไมเนี่ยวางกลวยเพื่ออะไร เขาน่าจะมีเหตุผลของเขาแหละโอ้โหดิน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 ทำไมแข็งอย่างนี้ไม่เอาดิไม่แข็งดิ อ่อนๆหน่อยอ่อนๆหน่อยไฟ ปั๊บดึงมาโอเค ปั๊บโอเค ปั๊บ โอ้ว้าวลุยกันเลยผมลุยกันเลยนะครับลุยกันเลย ชื่อปัง เนี่ยผมดูจากการขุดนะผมโอ้ยชน นู่นชนนี่อะไรวะถ้าขับของจริงนี่ผม โดนไล่ออกตั้งนานแล้วผมว่าเนี่ย ชนนู่นชนนี่ครับ ปึ๊บโอเคขุดคลองครับผมขุดคลองนะครับขุดคลอง ไม่รู้ว่ามันให้ขุดอะไรนะ ขุดตามภารกิจนะผมขุดตามภารกิจนะไม่ได้ขุดมั่วนะเนี่ย ขุดตามภารกิจนะครับขุดตามภารกิจโอเคเรียบร้อยผมเฮ้ยหน้าทิ่มหน้าทิ่ม หน้าทิ่มหน้าทิ่มเดี๋ยวผมดันขึ้นก่อนปึ๊บดันดันดัน ดันขึ้นไปดิ ไม่เอาดิไม่เอาช็อตเด็ดไม่เอา ดันขึ้นไป โอเคโอเค โอ้เกือบตายเกือบตาย ออกจากบริเวณนี้ครับผมออกจากบริเวณนี้นะครับ โอเคซึ่งงานที่เราไอ้นี้เราย้ายมาตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะครับ อ้าว อ๋อ ท่อ PVC มาวางโอเคโอ้อย่างที่บอกครับผม ได้4 นาทีแล้วอย่างที่บอกครับผมเพราะว่า ถ้ายกลงมันไม่ใช่เราครับผมเรานี่ต้องแบบว่าพิสดารนิดนึง พิสดารนิดนึงครับผมเราจะเขี่ยลงเลยนะครับ <laughs> เขี่ยลงเลยนะครับผม เราจะเขี่ยลงเลยนะครับเราจะไม่ยกนะครับเราจะไม่คีบไม่ยกอะไรทั้งนั้นอ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมวางกลวย ให้เทดินนะครับแต่ว่าเราไม่เทนะเราเทด้านข้าง โอเคแล้วเราจะ กวดลงเลยครับผมกวดดินลงเลยนะครับไม่มีการพูดพร่ำทำเพลงครับผม ไอ้กวดไม่ใช่กวดดินดิกวดท่อกวดท่อ กวดดินบ้าบออะไร จื้อโอเคกวดมาเลย กวดมาดิ ทำไมมันไม่มาทำไมมันดึงไม่มาเนี่ย ดึงมาดิ โอ้ยดึงมา ป้าดึงมาดึงมาดึงมา โอเคล่วงไปแล้วหนึ่งอันนะผมล่วงไปแล้วหนึ่งอันนะครับ ป้า โอเคมาดูใกล้ๆกันนะผม โอเคโอเคลงไปแล้วหนึ่งอันนะผมลงไปแล้วหนึ่งอันนะครับเราก็จะอันต่อไปก็ลุยกันต่อครับผม อ๋อโอเคก็ถ้าเรา ยกมันก็จะธรรมดาเกินไปใช่ไหมอันนี้เราไม่ยกครับผมเพราะว่าเราไม่ใช่คนธรรมดานี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะฮะ เดี๋ยวผมเอาฟันจิ้มดีกว่าว่ะ ไป ไปทำไม ไปทำไม ไปบ่นี่สิไปบ่นี่ปึ้งไป โอ้ยากชิบหายว่ะมันไม่ไปตามมือเราอ่ะไปดิ นั่นไง ผมยิ่งขับ control คุณปู่ยากๆอยู่โอเคมันเด้งใส่เลยครับผม control ก็เป็น control คุณปู่นะผมพยายามขับให้มันไวที่สุดแล้วครับนี่ ที่จริงมันขับช้ามากนะครับผมพยายามขับให้มันไวๆนะครับ ลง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 มาลงมา โอเคลงมาลงมา ถ้าใครขับไม่เป็นหรือขับไม่เซียนนี่โอ้โหบอกเลยว่าขับช้ามากครับผม ขับช้าจริงๆนะครับ พยายามขับให้มันไวที่สุดแล้วนี่ ก็ได้แค่นี้นะครับไวสุดแล้วไวสุดของเกมได้แค่นี้นะครับ โอ้โหปึ๊บโอ้โหมันจะลากไปไหมเนี่ย มันจะลากไปไหมนี่มันจะดันไปได้ไหมนี่ มันจะดันไปได้บ่นี่ มันจะดันไปได้บ่นี่มันจะดันไปได้บ่นี่ดันไปแม่ ดันไม่ได้เราก็ขุดไปครับผมงัดขึ้นมา งัดขึ้นมา อ๋ออันนี้คือขับไวสุดแล้วครับโอ้ ไปดีไอ้น้องมาไม่ไปไม่ไปก็ยกเอาวะ ไม่ไปก็ยกหรอวะ อ๋อโอเค วางปั้งลงไป อันนี้มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาด้านข้างก่อนเดี๋ยวค่อยไปยกเดี๋ยวค่อยไปยก มาด้านข้างก่อนมาด้านข้างก่อน มาด้านข้างก่อนมาด้านข้างก่อนไอ้หนูมาด้านข้างก่อนเอาเดินผิดอีก มาด้านข้างก่อนมันไม่มานะโอ้ยหนู มาดิไอ้น้องมานี่โอ้โห มานี่ มานี่ โอเคครับผม ไม่มาก็ไม่มาวะไอ้บ้าเอ้ย วิธีถ้าเราไม่เห็นตัว เกาะนะผมให้แนะนำ มีวิธีนี้ครับผมก็คือกดค้างที่ชิ้นงานนะผมแล้วก็อันด้านบนนะครับนี่มันจะ reset ให้ใหม่นะ เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้แล้วก็เกาะลงเลยดีกว่านะครับ มันจะไม่มันไงมันจะไม่มันนะ ถ้าเรายกมันจะไม่มันมันจะธรรมดาผมมันจะธรรมดาเกินไป นี่ผมงัดขึ้นมาทิ้งลงเลยโอเคเรียบร้อยครับผมนะครับ โอ้โห แหมตึกเรียบร้อยผม นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับผมใช่ไหม โอเค8 นาทีเรียบร้อยครับผม หรือว่าจะกบหรือว่าจะเอาดินกบไปเลย หรือว่าจะเอาดินกบด้วยฮะ เดี๋ยวรถไถมาตำคลิปหน้าดีกว่าเนาะนะครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ